กฎหมายป้องกันการกระทำผิดซ้ำเป็นเครื่องมือสำคัญในการคุ้มครองความปลอดภัยของสังคม และการฟื้นฟูผู้กระทำความผิดให้สามารถกลับเข้าสู่สังคมได้อย่างปกติ โดยหลักการของกฎหมายนี้ เน้นถึงการป้องกันไม่ให้ผู้กระทำความผิดที่เพิ่งพ้นโทษ กลับไปกระทำผิดซ้ำ และยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติในสังคม
ทำอย่างไรว่านักโทษที่ปล่อยจากเรือนจำเนี่ยกลายเป็นว่ามากระทำผิดซ้ำเยอะ ถ้ามีวิธีจัดการกับคนเหล่านี้ได้เนี่ยประชาชนก็จะรู้สึกปลอดภัย กฎหมายฉบับนี้มันออกแบบมาเพื่อการที่ดูแลคนที่เขาผิดไปจากปกติในเรื่องของจิตนิสัย กรณีที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น พนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยประเมินแล้วพบว่าเขาน่าจะไม่ปกติ สามารถส่งตรวจโดยจิตแพทย์ แล้วนำสำนวนเนี่ยส่งให้อัยการ อันนี้ก็จะเป็นมาตรการทางการแพทย์ มาตรการแก้ไขฟื้นฟูที่ศาลสามารถมีคำพิพากษาประกอบคำสั่งพิพากษาได้เลย ถ้าใกล้เวลาปล่อยของคนกลุ่มนี้ ถ้ายังพบว่ายังมีความเสี่ยงสูงเช่นนี้อีก ทางแรกก็คือว่าน่าจะพอใช้มาตรการเฝ้าระวังในชุมชนได้ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามเข้าใกล้ผู้เสียหาย ห้ามออกนอกสถานที่บางเวลา ให้ใส่ อี เอ็ม ให้รับการรักษา ไม่สามารถที่จะยับยั้งเขาได้เลย อันนี้แหละค่ะ ถึงเข้ามาสู่เรื่องของการคุมขังภายหลังพ้นโทษ
หนึ่งในแนวทางสำคัญคือ การจองจำปราศจากเรือนจำ ซึ่งเป็นการให้ผู้กระทำผิดสามารถได้รับการฟื้นฟู และกลับสู่สังคมได้อย่างมีศักยภาพ โดยไม่ต้องอยู่ในสถานที่ปิดแน่นอนแบบเรือนจำ
ความยากของมันก็คือว่ามันเป็นสถานคุมขัง แต่มันเป็นสถานคุมขังสำหรับคนที่พ้นโทษแล้ว ด้วยสถานที่แห่งนี้มันไม่ใช่เรือนจำ เพราะฉะนั้นสิทธิของการที่เขาเป็นผู้พ้นโทษแล้ว เขาควรจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน อันนี้คือความท้าทายอย่างยิ่งเลยที่จะต้องหาคำตอบในมุมของนักออกแบบ เราจะออกแบบอย่างไรที่ไม่ใช่มีภาพลักษณ์ของความเป็นเรือนจำ แต่ขณะเดียวกันต้องสร้างความปลอดภัย สามารถควบคุมได้ ทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนั้นน่ะรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อมที่ดี พอเราหาจุดของความเป็นโจทย์เจอ เราก็เลยต้องมาหากระบวนการที่จะสร้างการยอมรับหรือสร้างการทำความเข้าใจว่าตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่แห่งนี้มันควรจะอยู่ อยู่ตรงไหนระหว่างเยื้องไปทางเรือนจำหรือเยื้องออกมาทางความเป็นบ้านในชุมชน เริ่มต้นเราต้องควานหาก่อนว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้มีใครบ้าง เราก็พยายามทำความเข้าใจในแต่ละมุมมอง บางคนเห็นด้วย บางคนไม่เห็นด้วย แต่คำถามสำคัญก็คือว่าแล้วถ้าเกิดมันจะต้องออกแบบสถานคุมขังแห่งนี้ คุณคิดว่ามันจะอยู่ไปทางเรือนจำ หรือไปเป็นโรงพยาบาล หรือเป็นโรงเรียน หรือเป็นบ้าน เราก็จะให้ช้อยเข้าไป เพื่อให้ช่วยกันตำแหน่งแห่งที่มันควรจะอยู่ที่ตรงไหน ถึงจะเหมาะสมสำหรับผู้พ้นโทษ
ต้องมั่นใจจริงๆว่า process ของพวกคุณอ่ะจะมีประสิทธิภาพหรือแบบรองรับได้มากพออ่ะต้องไม่ใช่แบบแบบที่ในทัณฑสถานมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างอ่ะ
การนำแนวความคิดเหล่านี้มาใช้ในการออกแบบสถานคุมขังภายหลังพ้นโทษ เป็นการสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ในแนวทางการแก้ไขปัญหาการกระทำผิดซ้ำในสังคม
สถาปัตยกรรมอย่างเดียวมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบ มันก็ต้องมีกิจกรรมอื่นๆเข้ามาเสริม เช่น กิจกรรมการบำบัดอย่างจริงจัง การพบจิตแพทย์ การทำให้องค์ประกอบการออกแบบ ที่ที่รู้สึกว่ามันมีความเป็นบ้านมากขึ้น พอช้อยของการเลือกมันมันหลากหลายขึ้นนะครับ แต่ละข้อมันก็จะมีข้อจำกัดของมันนั้นเราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าอ้าวแล้วเราจะดีไซน์อย่างไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจกันในทีมโดยปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญว่างั้นเราขอออกแบบเป็นโมดูลเราจะเสนอเป็นคู่มือว่าห้องนอนควรจะเป็นยังไง ห้องพักเยี่ยมญาติจะเป็นอย่างไร ห้องที่ทำกิจกรรมบำบัดควรจะเป็นยังไง เป็นโมดูลโมดูลโมดูลแยกออกมา เราก็เอาโมดูลเหล่านี้ซึ่งมันเป็นองค์ประกอบกลางเนี่ยเข้าไปออกแบบลงไปในในพื้นที่แห่งนั้น หรือแม้แต่ออกแบบใหม่เลย
ประเด็นก็คือ ทำกิจกรรมให้เขาปลอดภัยมากพอที่เขาจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างของเขาให้เราฟัง โดยที่เราก็ต้องมีความเสถียรมากพอที่จะนั่งตั้งใจฟังเขา แล้วก็ผู้ต้องขังหลายคนที่เราทำกิจกรรมด้วยเนี่ย เราก็พบว่ามีมีมีประเด็นบางอย่าง ในใจเขาที่ต้อง work อีกนาน ให้เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เขาได้คุยกับเรา แล้วเราก็มาชวนเขาคุยว่าแล้วถ้ามันเกิดแบบนี้อีกแล้วคุณจะดูแลคุณยังไง บรรยากาศมันควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเชื่อว่าเขาไม่ได้อยากจะทำอีกหรอก แต่เขาไม่สามารถที่เขาจะคุยกับใครได้
การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการฟื้นฟูและการปรับตัว ช่วยให้ผู้พ้นโทษมีโอกาสกลับมาดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างปกติและปลอดภัย ใช้การมีส่วนร่วมของชุมชน ด้วยการออกแบบและดำเนินงานของสถานที่คุมขัง ที่มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับชุมชน ช่วยสร้างความยอมรับและความเข้าใจในสังคม ร่วมกับการฟื้นฟูผู้พ้นโทษ จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับประชาชน
นวัตกรรมของสถาปัตยกรรมต้องตอบโจทย์คุ้มครองสังคม แล้วก็คุ้มครองสิทธิ์ทั้งในฝั่งวิชาการ แล้วก็ฝั่งปฏิบัติต้องคุยกัน เพื่อจะให้สุดท้ายจะกลายเป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์ เป็นต้นแบบให้กับสถานที่ที่เราจะใช้ต่อไปในอนาคต